วันนี้นะคะขอให้พี่น้องนะคะเราทุกคนที่ หาพระเจ้ามานมัสการพระองค์ร่วมกันนะคะไม่ว่าตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยเราจะเหนื่อยเราจะเจอกับปัญหาเจอกับอะไรมาหรือว่าอุปสรรคหรือสิ่งที่เราอธิษฐานทูลขอกับพระเจ้าแหละ ทูลขอกับพระเจ้าแล้วเหมือนกับว่าเรายังไม่รอเรากำลังอยู่ในช่วงที่รอคำตอบหรือว่าอะไรแต่ว่า พระเจ้าบอกว่าให้เราเข้าที่จะเข้าไปหาพระองค์ใช่ไหมคะนมัสการพระองค์คือเพราะการนมัสการเป็นเหมือนกับการ ที่เราเหมือน ยกย่องพระเจ้าเป็นการที่เราทุกอย่างที่เรามีอ่ะ คือพระองค์พอพระทัยมนุษย์ที่จะนมัสการพระองค์ใช่ไหมคะ ก็อยากให้พี่น้องเนี่ยร่วมใจกันที่จะ วางภาระวางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไว้ที่พระเจ้าแล้วเราก็ให้เรายกชู มือของเราและยกย่องชูจิตใจของเราขึ้นจิตวิญญาณของเราขึ้นตรงต่อพระเจ้านะคะร่วมกันนะคะ บทเพลงแรกที่วันนี้จะมาร้องก็คือเพลงพระเจ้าดีต่อฉันนะคะ พระเจ้าทรงอยู่กับเราในทุกๆสถานการณ์นะคะไม่ว่าชีวิตของเราต้องเจอกับอะไรไม่ว่าวันนี้จะทุกข์หรือสุขหรืออะไรก็แล้วแต่นะอย่างสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เรายึดไว้คือเรายังมีพระเจ้าอยู่กับเรานะคะ เหตุใด พระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใคร ก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจ ร้องหาพระองค์ ที่เติมเต็มฉัน ช่วยให้วันผ่านพ้น ในใจ ร้องบอกกับฉันว่าพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า และทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอใช่แล้วพระเจ้าทรงดีต่อเราพระเจ้าทรงมาไม่ องค์ไม่เคยสายพระองค์ทรงทันเวลาเสมอ เหตุใด พระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจ ร้องหาพระองค์ ที่เติมเต็มฉัน ช่วยให้วันผ่านพ้น ในใจ ร้องบอกกับฉันว่าพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า และทรงทันเวลา เสมอ ไม่ช้า และไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจ ฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ